ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นขอบคุณทั้งท่านที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยขอบคุณทั้งท่านที่ชอบแล้วก็ท่านที่ไม่ชอบเป็นเกียรติมากครับที่ได้ติดเทรนด์อันดับหนึ่งของ Twitter สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากมากครับผมขอโทษนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านจากใจจริงที่ทำให้ผมได้เข้าใจคำว่าทุกข์มากยิ่งขึ้นทั้งทุกข์ของผมเองแล้วก็ทุกข์ของผู้คนยอมรับเลยครับผมทุกข์จริงๆแม้จะมีหลายท่านที่ออกมา support ว่าสิ่งที่ผมทำเจตนาของผมเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ได้ผิดอะไรแต่ผมรู้ครับมันเป็นสิ่งที่พลาดแน่นอนมันทำให้คนที่มีความทุกข์มากอยู่แล้วต้องได้รับทุกข์เพิ่มเติมจากเจตนาที่ดีของผมผมขอโทษครับและขอบคุณมากๆที่ทุกท่านได้ตักเตือนขอบคุณที่ทำให้ผมจะได้ไม่ต้องไปทำร้ายใครอีกทั้งด้วยเจตนาและไม่เจตนาก็ตามผมขอสัญญาว่าผมจะปรับเปลี่ยนวิธีการนำเสนอของผมไม่ทำให้ใครต้องเจ็บช้ำน้ำใจอีกต่อไปครับวันนี้ผมเข้าใจคำว่าทุกข์ชัดแจ้งมากและได้เห็นถึงความเป็นตัวเองอย่างชัดแจ้งมากเช่นเดียวกันไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงความเป็นตัวของตัวเองได้ครับแต่เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนการนำเสนอได้ผมจะไม่เป็นต้นเหตุที่จะทำให้ใครต้องทุกข์ใจอีกแล้วครับสำหรับท่านที่สนับสนุนหรือติดตามมาอยู่ก่อนหน้านี้แล้วผมทำสิ่งนี้ต่อไปแน่นอนครับเพราะผมรู้ดีว่าตลอด 4-5 ปีนี้ผมทำเพื่ออะไรและณตอนนี้สิ่งที่ผมกำลังทำอยู่ผมทำเพื่อใครถ้าผมทำเพื่อตัวเองเพียงคนเดียวผมเลิกไปนานแล้วครับในส่วนที่มีคนพยายามใส่ร้ายสร้างเรื่องบิดเบือนทำลายชื่อเสียงและเกียรติประวัติของผมความจริงมีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นครับถ้าท่านอยากทราบว่าความจริงเป็นยังไงท่านถามผมได้เลยผมมีทั้งพยานบุคคลและพยานหลักฐานที่จะยืนยันได้ว่าประวัติที่แท้จริงของผมเป็นยังไงผมทุกข์ครับผมหายและผมเห็นใจหลังจากนี้ใครที่ไม่สบายกายไม่สบายใจเจ็บช้ำน้ำใจจากที่ไหนมาไม่กล้าบอกไม่กล้าปรึกษาใครผมยินดีครับท่านบอกผมมาได้เลยในโพสต์นี้ก็ได้หรือในกล่องข้อความของเพจผมก็ได้ผมจะคัดเรื่องราวความทุกข์ของท่านปัญหาของท่านมาเป็นหัวข้อในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้สังคมต่อไปครับขอโทษอีกครั้งและขอขอบคุณทุกท่านครับท่านได้ช่วยชีวิตผมไว้ท่านได้ช่วยให้ผมไม่ต้องหลงทางไปไกลแล้วพบกันคลิปหน้าครับ